มาตรการบังคับทางปกครองตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง หลักการใหม่ในการบังคับทางปกครอง ความสำคัญของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์กลางในการดำเนินงานทางปกครองเพื่อให้การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายสามารถอำนวยความเป็นธรรมแก่ประชาชนและเป็นการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้กำหนดหลักเกณฑ์กลางเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการในการจัดทำคำสั่งทางปกครองการมีผลของคำสั่งทางปกครองการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองและมาตรการบังคับทางปกครองของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการตามที่กฎหมายได้ให้อำนาจไว้ เว้นแต่กฎหมายใดได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้เป็นการเฉพาะและมีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ และกรณีที่กฎหมายใดได้กำหนดขั้นตอนและระยะเวลาในการอุทธรณ์หรือโต้แย้งไว้เป็นการเฉพาะให้เป็นไปตามกฎหมายนั้นกำหนดไว้โดยไม่ต้องพิจารณาว่ามีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าหรือไม่ การบังคับทางปกครอง เมื่อประชาชนได้รับคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินหรือให้กระทำหรือละเว้นกระทำใดๆแต่ประชาชนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองได้เองโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการทางศาล ซึ่งหลังจากที่กฎหมายมีผลใช้บังคับมากว่า ยี่สิบ ปีปรากฏปัญหาในการบังคับทางปกครองในหลายประการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองในส่วนที่เกี่ยวกับการบังคับทางปกครองให้มีความชัดเจนและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นดังนี้ หลักเกณฑ์ในการบังคับทางปกครอง หนึ่ง การบังคับทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ไม่ใช้บังคับแก่กรณีที่มีกฎหมายอื่นใดกำหนดมาตรการบังคับทางปกครองไว้เป็นการเฉพาะแล้วเว้นแต่เจ้าหน้าที่เห็นว่าการใช้มาตรการตามกฎหมายเฉพาะจะเกิดผลน้อยกว่า สอง การใช้มาตรการบังคับทางปกครองกระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็นและกระทบกระเทือนผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองน้อยที่สุด สาม ไม่ใช้บังคับกับหน่วยงานของรัฐ สี่ ไม่ใช้บังคับกับกรณีที่ได้มีการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับตามคำสั่งทางปกครองเว้นแต่มีการถอนฟ้องหรือศาลได้มีคำสั่งจำหน่ายคดีจากสารระบบความเพราะเหตุอื่น ห้า เมื่อออกคำสั่งทางปกครองแล้วสามารถบังคับทางปกครองต่อไปได้แม้ผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งตายหรือสิ้นสภาพนิติบุคคล วิธีการบังคับทางปกครอง ในการใช้มาตรการบังคับทางปกครองพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองได้กำหนดวิธีการในการดำเนินการไว้ซึ่งอาจแยกได้ตามลักษณะของคำสั่งทางปกครองดังนี้ คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเช่นคำสั่งให้ชำระค่าภาษีอากร คำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่หรือคำสั่งให้ชำระค่าปรับบังคับการหากผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งดังกล่าวไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่อาจดำเนินการบังคับทางปกครองได้สองแนวทางคือ หนึ่ง การบังคับโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ออกคำสั่ง สอง การบังคับโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำเช่นคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร คำสั่งให้ปิดโรงงาน คำสั่งห้ามขายของบนทางเท้า หากผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวเจ้าหน้าที่อาจดำเนินการได้สองแนวทางคือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำการแทน โดยผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการบังคับตามคำสั่ง ซึ่งค่าใช้จ่ายดังกล่าวรวมถึงเงินเพิ่มในอัตราร้อยละยี่สิบห้าต่อปีด้วย สอง เจ้าหน้าที่อาจมีคำสั่งให้ผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองชำระค่าปรับบังคับการเป็นรายวันแต่ค่าปรับนั้นจะต้องไม่เกินวันละ ห้าหมื่น บาท ท่านสามารถติดตามสื่อวิดีทัศน์ที่น่าสนใจนี้ได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.